มาไหมนี่วัดดวงกัน
หกมันมาแล้วสามตัวเนาะ
1 2 3 4ตัวนะ
ครับ
ล่างตัวหนึ่งข้างบน3ตัวนะ6ล้นเลย แต่ดูประวัติเขา2งวดหลัง6หลักแสน6ล้นอยู่แต่เขามา6หลักแสนเขามา2งวดแต่ก่อนนั้นไม่มา
ครับ
แต่นี่ละมันวันที่14แต่สมมติเขาให้ตัวเลขมา6ตัวแล้ว1 4 5 0 8 6เลข6ตัวแล้ว นี่แหละมันยากตรงนี้ผมว่ามันยาก ถ้าเขาให้ตัวเลขมาถือว่ายากเลยหวยอ่ะ คือเราจับประเด็นว่าเขาจะเอาอะไรแบบนี้เราต้องรีเซ็ตก่อน นะครับ ลูกบอล0-0ได้ไหมเอาไม่ว่ากัน มุมมองต่างมุมมันบางครั้งก็ถูก เดี๋ยวจะให้ดูบางสิ่งบางอย่างอยู่เดี๋ยว ผมเซตอยู่ ผมนั่งดูนิดหน่อยแล้วล่ะ
แล้วเมื่อกี้ในกรอบมาไหมที่เราบอกว่าในกรอบ
ในกรอบมันออกข้างกรอบอ่ะก็ในกรอบมันก็6 3 3อยู่นอกกรอบ6 อยู่ในกรอบ
ครับ 6 7
แต่ว่ามันก็เป็นเลข ความลับมันมีถามว่ามีในโลกไหมมี มันก็มีความลับอยู่ ให้ดูชัดๆว่ามันพลาดยังไงเดี๋ยวนะ มันหลุดกรอบอ่ะ2ตัวในกรอบหลุดกรอบหลุดทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
ครับ แต่มันกลับไม่เป็นไรหรอกให้ดูเฉยๆ
6 3 คือหลุด แต่ว่า3อยู่ข้างนอกคือตัวเก่าอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าว่าถามว่า3ตัวเห็นไหมหลุดไหม
อ่า
6กับ7อยู่ในกรอบแต่ว่า8หลุด
อ่า
แต่มันจะเป็น8 6 7 8
ครับ
แต่นี้ถามว่าตัวไหนนี่ตัวนี้นี่ ชัดเจนผมชี้4 6 0 7 0 7 9 6 6มันออกสองทางนี่ ออกไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ไปติดเส้นกลับมาตรงนี้เต็มเต็มเลยนี่
โอ้มันเป็นดงมันเลย ครับ
6แล้วเข้าเห็นไหม9 6แล้วก็8เห็นไหม6 8 7เต็มเต็ม นี่เขาจะไปไหนอ่ะ นี่บันไดนี้น่าสนยังไม่หลุดเลยเลย
อืม
และชอบได้3ตัวด้วย
ครับ
เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะ
เดี๋ยวพอไปลุ้นต่อได้
มัน3ตัวตลอดนะ
ครับ
จะทำให้เราเจ็บใจนะนี่
อืม
ได้ตั้งแต่ เดี๋ยวขอไล่ทบทวนงงเหนื่อยด้วย8 9 4อะไรนี่3 7 7 7 0 0โอ้โหต่อกันยังไม่หยุดเลย3ตัวไม่หลุด แล้วงวดนี้เขาจะไปไหนจะไปต่อหรือเปล่านี่ตัวบันไดนี้น่าสนอยู่
ครับ
ผมชี้ให้ดูทุกงวดนะ แต่เราไล่ไม่ถูกเราคิดว่าหวยจะดันขึ้นบนก่อนแล้วย้อนตีกลับให้ดูนะ 4 4 3 6 3อันนี้อะไร
06
09อันนี้779เริ่มโชว์3ตัวนะ779แล้วก็มา700 700ไหนล่ะ0 700แล้วมาอะไรนี่ คือลืมเนาะ ท่องไปลืมละ894 377อ๋อ377ก่อน377แล้วอะไร894 894แล้วก็มางวดก่อนอะไรนะ
32
ไม่ใช่เลข
ข้างบนอ่ะ
894
563
563นี่894นั่นล่ะ
563
894แล้วมา563แล้วก็มาออก8อะไร687เห็นไหมนี่
687
ต่อไปอะเข้าดงนี้หรือเปล่า
มันจะลงใช่ไหมไม่ดีดขึ้นเนาะ
มันไม่ต่อเพราะมันติดเส้นแล้วมันตีกลับมาคืน หรือหวยจะอยู่แถบนี้หรือเปล่า
มันย้อนลง ดง7อีกแล้วท่านผู้ชม
ผ่านดง7หรือเปล่าเนี่ยหวย เมื่อกี้687ไหม687ก่อนหน้านั้น
563
563ก่อนหน้านั้น894เห็นไหม
ใช่ ครับ
นี่เขาจะมาแถบนี้หรือจะไปแถบนี้ไม่รู้
เราคาดคะเน
ผมแล้วเราต้องลุกอ่ะ เป็นเหมือนกันทุกคนน่ะคนเราจะดวงดีทั้ง12ปีซ้อนน่ะเป็นไปไม่ได้ นะครับมันต้อง
แค่ 12 เดือนนี่ก็ลำบากไม่
คือจะมีพักหก ตกหนักตกเบา และดีก็ดีหนัก ดีเยอะดีปานกลางมันมีทุกช่วง
ใช่
ภายใน6ปี12ปีอ่ะ
แต่ถ้าเราแก้เราประคองไปมันก็ไปได้นะท่านผู้ชม
ก็สุดท้ายคือต้องทำบุญด้วยทำบุญทำทานอย่าเบียดเบียนคนอยู่ประมาณนี้ก็
ใช่เสริม
คาดแคล้วปลอดภัยอ่ะอยู่ประมาณนี้
ครับ
ถึงเวลาจะมีโชคบางครั้งเราไม่ได้อะไรมากเขาก็ดันมาเองอ่ะ
ไหนขอดูปกหนึ่ง
ที่ ปกก็นี่ละดูอีกรอบก่อนให้ทัน
นะ
นั่นเอง
ปกมาแล้ว โอ้อันนี้ครบรอบกี่ปีเขานี่
ก็150ปีกระทรวงการคลัง กองสลากนี่86ปี อยู่กับเบอร์โทรผมอีกอะ
เอาอีกแล้ว
7268เผลออาจจะตัวเก่ามา2ตัวเมื่อกี้เล่นตัวเก่ามา2ตัวหรือเปล่า เล่น6มาใช่ไหม
โอ้ยงวดนี้
7 7ดื้อมา0หลักหน่วยเข้า0หลัก10อาจจะเข้า5เข้า7แบบนี้50 70แบบนี้เป็นไปได้ หรือจะย้อนไปที่90ก็ได้แบบนี้
ครับ
ถ้าเราไล่แบบนี้เลขเขาจะวนกลับที่เดิมอยู่
ยังไงต้องเด่นศูนย์เพราะเขาถือลูกกลมๆอ่ะ
ลูกกลมๆก็ต้องรูดศูนย์ถึงเต็มใจให้หลอกงวดนี้
ใช่ ไม่แน่นะ
พอเขาหลอกมา2งวดแล้ว
เรามาลุ้นกันว่าเขาจะหลอกเราไหมศูนย์เนี่ย
เราอย่าทิ้งศูนย์ดีกว่า ตามศูนย์อีก
งวดที่3
งวดที่3ที่เราตามศูนย์
อันนี้มันเด่นมาก
พอเขาก็ไปออกพวก ตัวหน้าตัวหลังอยู่นะ
ครับโอ้ยเขาออก
รายเลขสามหมุนสองครั้งตัวหน้าก็
603ไปก่อน
760มั้งเลขรถผมอะ
มีเบิ้ลด้วยนะ666นะโอ้ย
เข้าหกเห็นไหมเบิ้ลไปอยู่เบิ้ล
ตายเลย
เราให้99เขาไปออก
66
ตอง6 6 6 6ตอง6
เฮ้ย เสียดายนะ
ลุงบอกเลยครับออก มัน หมอมันหมดก่อนเหรอ
ไม่หมดแล้วครับ
ไม่ใช่อะไรไม่ทำไมถึงไม่ยังไม่บอกผมไม่พร้อมอ่ะ
อันนี้เลขฝันมาคุยเรื่องฝันเฉยๆ
เลิก อันนี้ก็คุยเลขฝันแล้วก็ คือมันเหนื่อยอ่ะยังไม่ได้คิดอะไรเมื่อวานก็ วานก่อนก็เทคานเมื่อวานก็ก่อ วันนี้ก็ทำความสะอาดหน้าบ้านก็
พอดีแอดว่างเลยมาเอ๊ะลุงอยู่ไหมพอดีเห็นลุงก็เลยนั่ง
พอดีอาชาติมาเนาะก็เลย
ก็นั่งคุยเล่น
คุยเล่นก่อนไป
ใจเย็นๆเด้
เอาหน้าคนมันจะถูกอะ
อใจเย็นๆ มันก็ถูก
เอาอะไรมาขวางก็ไม่อยู่อะนะเชื่อเหอะ
เอาเลขฝันไปก่อนเลขฝัน
นะ
เวลา 8.59 น.
มันไม่รู้มันจะเกี่ยวกับหวยหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้ทางศาลตรงนั้นนะ <laughs> ยกศาลยกขึ้นยกขึ้น
เนี่ยเตรียมอะไรก็เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเทฐานเสร็จก็ยกคืน
ครับ
จุดธูปบอกก็ยกขึ้นเลย
ก่อนปีใหม่พอดีนะปีใหม่ไทย
คิดว่าน่าจะทำได้อยู่
ได้ปีใหม่ไทย
ยกขึ้นแล้วก็แต่งให้สวยงาม